สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำคม 10 คำคมจากผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิต เพียงคำพูดไม่กี่คำทำให้หลายๆ คนเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดได้ เพราะคำพูดเหล่านั้นมีพลังและเต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย 1. ถ้าทำ10 อย่างสำเร็จเพียง 3 อย่าง ก็ถือว่าเก่งแล้ว คนยิ่งทำเยอะก็ผิดเยอะ แต่คนที่ไม่เคยทำผิดคือคนที่ไม่คิดจะทำอะไรเลย 2. เมื่อคุณเลิกกลัวแล้วกล้าออกไปเสี่ยงผลสำเร็จถึงจะเกิดขึ้น 3. คนส่วนใหญ่พวกเขารู้ว่าควรทำอะไร แต่มีไม่กี่คนหรอกที่ลงมือทำ การรู้เพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ คุณต้องรู้จักลงมือทำให้เป็นด้วย 4. ความหวังคือการมองโลกในแง่บวก คือความคิดที่บอกว่าสิ่งต่างๆจะต้องดีขึ้น และมันจะไม่แย่ไปตลอด เพราะทุกปัญหาล้วนมีทางออกเสมอ 5. หากคุณใช้เวลามากเกินไปในการคิด สิ่งที่คุณจะทำคุณจะไม่มีวันได้ลงมือเลย 6. หากคุณไม่กล้าปีนต้นไม้เลย คุณจะไม่มีวันได้ลิ้มรสกับผลไม้ลูกที่ดีที่สุดบนยอดนั้นได้ 7. มีคนมากมายที่คิดจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่มีเพียงน้อยนิดที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง 8. ผมไม่เสียใจแม้สิ่งที่ผมทำจะล้มเหลว แต่ผมเสียใจถ้าผมไม่ได้ลงมือทำ 9. คุณไม่ได้เดินได้เพราะทำตามตำรา แต่คุณเดินได้เพราะคุณลองเดินต่างหาก 10. เริ่มคร่ำครวญกับสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้ว แต่จงเรียนรู้จากมัน เมื่อคุณท้อและอยากยอมแพ้ให้นึกถึงวันแรกที่คุณตั้งใจทำสิ่งนั้น คนที่มองโลกในแง่ลบจะมองเห็นอุปสรรคอยู่ในทุกโอกาส คนที่มองโลกในแง่บวกจะมองเห็นโอกาสอยู่ในทุกอุปสรรค พี่นาแถมให้อีก2คำคมดีๆจากผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิต พี่นางหวังว่าคุณที่ได้มาฟังคลิปนี้จะได้แง่คิดดีๆกลับไปนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ